ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
9 ไม้มงคลกับชีวิตจริง การปลูกบ้าน การเข้าอยู่อาศัย การดูฤกษ์ยามนาทีทิศทาง แม้กระทั่งการจัดวางของต่างๆ รวมถึงการปลูกต้นไม้ ซึ่งนอกจากการหวังผล การชมความงาม การทานพืชผล รวมถึงความร่มรื่นแล้ว คนไทยส่วนใหญ่ก็ยังมีความเชื่อหนีไม่พ้นเรื่องของการเสริมโชคเสริมลาภ เสริมนาม เพื่อบารมี อำนาจวาสนา ดวงชะตา แต่เกิดเป็นไม้มงคลพ.ศ.นี้ นอกจากสร้างความเฮงแล้ว ยังต้องดูดสารพิษและฟอกอากาศภายในบ้านได้ด้วย เพราะทั้งฝุ่นและ PM 2.5 และโรคระบาดอย่างโควิด -19 ทำให้ต้องดูแลตัวเองมากขึ้น การมีบ้านที่คอยเกื้อหนุนเราและสมาชิกภายในบ้านทุกด้าน รวมถึงสุขภาพ จึงเป็นสิ่งที่ดี 9 ไม้มงคลที่จะแนะนำเบื้องต้น พอสืบค้นได้มาแนะนำเผยแพร่เป็นเกร็ดความรู้ ไว้พิจารณาไตร่ตรองสรรหามาประดับบ้าน หรือที่อยู่อาศัย นอกจากเสริมดวงบารมีให้ผู้อยู่แล้ว ยังเป็นไม้ฟอกอากาศในบ้านได้ดีอีกด้วย ต้นกวักมรกตจัดอยู่ในไม้มงคล นามตามชื่อมีความเชื่อในเรื่องของการเรียกทรัพย์สิน โชค ช่วยเพิ่มโอกาสทางการเงิน การงานที่ดี เหมือนการบูชานางกวักหรือต้นนางกวัก ที่เคยได้รับความนิยมในอดีต นิยมปลูกไม้กระถาง ประดับในบ้าน หากดูแลไปจนออกดอกจะยิ่งทวีโอกาสทางการเงิน การงาน เสริมโชคลาภให้มีมากขึ้น ปลูกง่าย ไม่ค่อยชอบน้ำ จึงไม่ต้องรดน้ำบ่อย รอดูจนดินแห้ง แล้วค่อยรดก็ยังไหว ที่สำคัญปลูกในห้องน้ำหรือห้องนอนจะดีมาก เพราะช่วยดูดสารพิษ หากมาโดนแดด หรือตั้งไว้ริมหน้าต่าง ให้โดนแสงรำไรบ้าง ก็จะทำให้ยิ่งงาม ต้นเศรษฐีมีทรัพย์ หรือเศรษฐีรวยทรัพย์ บ้านไหนมีเศรษฐีมีทรัพย์ ปลูกไว้ จะช่วยส่งเสริมให้เกิดความร่ำรวยเงินทอง การค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีอำนาจวาสนาบุญบารมี เป็นที่ยอมรับในสังคม ค้าขายร่ำรวย เป็นไม้ฟอกอากาศที่โดดเด่น ตรงใบใหญ่ หนา รูปหอก ออกดอกเป็นช่อสีขาวบริเวณซอกใบ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ประเทศบราซิล ชอบอยู่ในที่ร่มรำไร จะสวยงามกว่าในที่ที่มีแดดจัด ต้นลิ้นมังกร คนไทยโบราณเชื่อว่า บ้านใดปลูกลิ้นมังกรไว้ประจำบ้าน จะช่วยป้องกันภัยจากภายนอกได้ เพราะบางคนเรียกลิ้นมังกรอีกชื่อว่า หอกพระอินทร์ ซึ่งเป็นอาวุธหนึ่งของพระอินทร์ไว้ประจำบ้าน ที่ใช้ในการต่อสู้และป้องศัตรูจากภายนอก ดังนั้นลิ้นมังกร จึงเป็นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีความสำคัญในสมัยพุทธกาล นอกจากนี้ยังเป็นไม้ฟอกอากาศที่องค์การนาซาได้นำมาทดลองวิจัย ซึ่งก็ได้ผลวิจัยว่า ต้นลิ้นมังกรมีลักษณะพิเศษกว่าพันไม้ชนิดอื่น คือคายก๊าซออกซิเจนในเวลากลางคืน ส่วนกลางวันจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แทน ทำให้สามารถปลูกต้นลิ้นมังกรในบ้านได้ โดยไม่มีอันตรายต่อคนในบ้าน ต้นหัวใจเศรษฐี หรือไทรใบหัวใจด่าง อยู่ในตระกูลไทร ไม้มงคลและไม้ประดับที่นิยมบ่งบอกถึงความมั่นคง อายุยืน ร่มเย็นเป็นสุข ใบขนาดเล็กสวยสะดุดตา คล้ายๆกับหัวใจ เชื่อกันว่าผู้ใดได้ปลูกไว้ จะประสบแต่ความสุขและความโชคดี เป็นต้นไม้ที่ชอบแดด ให้ปลูกไว้หน้าบ้าน หรือถ้าใครอยู่คอนโดมิเนียม ก็ปลูกตรงริมระเบียง รดน้ำวันเว้นวัน จะช่วยฟอกอากาศรอบๆบริเวณบ้านได้ดี ต้นว่านแก้วสารพัดนึก ฟังแค่ชื่อก็อยากนำมาปลูกเสียแล้ว ต้นไม้ต้นนี้นอกจากจะช่วยฟอกอากาศภายในบ้าน ความเป็นมงคลก็ไม่เป็นสองรองใคร เพราะเชื่อว่าปลูกแล้วจะป้องกันสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคล ทำให้ผู้ปลูกสมหวังในทุกสิ่ง มีโชคลาภ และยังขึ้นชื่อในเรื่องเมตตามหานิยม ช่วยให้ค้าขายดีมีกำไร เป็นที่รู้จักกันดีของเซียนต้นไม้ ยิ่งต้นใหญ่ยิ่งมีราคา หาได้ยาก ถูกค้นพบในป่าดงดิบใกล้ธารน้ำ ได้รับความนิยม เพราะเสน่ห์ของใบที่สะดุดตา เป็นว่านชอบน้ำและชอบความชื้นสูง ไม่ชอบแดดจัด เพราะจะทำให้ใบไหม้ได้ ต้นอัญมณี ฟังชื่อก็สื่อได้ถึงความสวยงาม แสงสว่างความสดใสรุ่งเรืองที่นำมาสู่ชีวิต และยังทำให้ได้รับความรุ่งโรจน์ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ดังนั้น นอกจากจะปลูกเพื่อเป็นไม้มงคลประจำบ้าน ยังเหมาะที่จะนำไปมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกในโอกาสสำคัญเช่น ขึ้นบ้านใหม่ ก็นับเป็นของขวัญที่มีคุณค่าและความหมายที่เหมาะสม เป็นอีกหนึ่งในไม้ประดับในบ้านที่ได้รับความนิยมในกลุ่มคนรักต้นไม้มานาน และยิ่งในยุค PM 2.5 ก็จะหามาปลูกกันมากขึ้น เพราะเป็นไม้ที่ดูแลง่ายเจริญงอกงามได้ดี ในที่ที่มีแสงสว่างไม่มากนัก ทนต่อความแห้งแล้งและความชื้นต่ำได้เป็นอย่างดี ต้นว่านงาช้าง ว่านงาช้างหรือเรียกอีกชื่อว่าเทพพิทักษ์เงิน จัดเป็นว่านมหานิยมที่นิยมปลูกไม้ประดับ ต้นและดอก ทั้งในกระถางตั้งหน้าบ้าน รวมถึงแปลงจัดสวนเพื่อเสริมบารมี ความเป็นสิริมงคล และช่วยทำมาค้าขายร่ำรวย ทั้งนี้ด้วยลักษณะเด่นที่มีใบหรือลำต้นเทียมตั้งตรง ปลายลำแหลมทำให้มีรูปร่างคล้ายงาช้าง จึงทำให้เป็นที่มาของชื่อที่เรียกว่าว่านงาช้าง และท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกทำให้ออกซิเจนในเวลากลางคืน เหมาะที่จะปลูกในห้องนอนเช่นเดียวกับลิ้นมังกร ต้นบันไดเศรษฐี ต้นบันไดเงิน ต้นบันไดสวรรค์ หรือต้นตีนตะขาบ ต้นบันไดเศรษฐีหรือเรียกได้อีกหลายชื่อ นอกจากจะปลูกเพื่อความสวยงามแล้ว ยังช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภ และความร่ำรวย จากความหมายดีๆ ที่ว่ามีเงินทองเป็นชั้นๆ เหมาะสำหรับเป็นของขวัญ ของที่ระลึก และที่สำคัญคือฟอกอากาศดูดฝุ่นและสารพิษ ทำให้อากาศบริสุทธิ์ วิธีการดูแล 2 วันคอยรดน้ำ ไม่ชอบแดดมาก ใช้แดดเพียง 50% ต้นมหาเฮง บางคนเรียกหีบไม้งาม แค่ชื่อก็สื่อได้ถึงความเฮง และเป็นสิริมงคล มหาเฮง หรือหีบไม้งาม ไม้พุ่ม รอเลื้อยขนาดเล็ก ทรงพุ่มเตี้ยค่อนข้างกลม ใบเดี่ยวรูปทรงไข่ แผ่นใบเรียบแข็งสีเขียวเข้มมัน สวย เรียงซ้อนสลับกันแบบถี่ๆ ไม้มงคลให้โชคแก่ผู้เลี้ยงผู้ปลูก เสริมทรัพย์ตามชื่อ บางคนเชื่อว่า ปลูกแล้วจะนำมาซึ่งโชคลาภด้านการเสี่ยงดวง ใบแบบต่างๆ มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา ต้องการน้ำปานกลาง ชอบแดดจัด จึงเหมาะสำหรับปลูกรอบบริเวณบ้านและในอาคาร